สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen ในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้เราก็จะมาลุยชั้นที่ 26 กัน ก็เป็นหอคอยแอโร่นะ ซีซั่น 3 ซึ่งชั้นนี้เนี่ยผมเล่นหลายรอบกว่าจะผ่านนะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นด่านที่ผมคิดว่าน่าจะหัวร้อนที่สุดละมั้ง เท่าที่ผมเล่นมานะ แต่ว่ายังเหลืออีก 3 ด่านที่ยังไม่ได้เล่น ก็เดี๋ยวจะเล่นชั้นที่ 26 ให้ดูอีกครั้ง ก็หวังว่ามันจะผ่านนะฮะ เพราะด่านนี้ตัวละครผมมันไม่ค่อยครบไง ก็เดี๋ยวจะอธิบายคอนเซปต์ให้ฟัง ก่อนนะ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องอธิบายเรื่องเงื่อนไขก่อนเนาะ งั้นออกก่อนแล้วกัน แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ ด่านที่ 26 เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ทั้ง2ทีม แล้วก็มีธาตุ ไฟกับธาตุลม เอ้ย ธาตุไฟน้ำลมนะ แล้วก็ฮิวเด้งด้วย แล้วก็เงื่อนไขในการผ่านด่านเนี่ย มันจะยากตรงเงื่อนไขที่2นะ ก็คือ เดี๋ยวอธิบายทั้ง3อย่างก่อนเนาะ อย่างแรกคือผ่านด่านโดยไม่มีคนตายครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ย คือการสลับทีม2ครั้ง ซึ่งการสลับทีมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำบ่อยเท่าไหร่ไง แต่ การที่สลับทีม2ครั้งเนี่ยก็คือเราต้องเสีย turn โดยใช้เหตุไป2 turn นะ ก็จะประมาณนั้น แล้วก็จะมี ผ่านด่านภายใน 12 turn นะครับ ก็เท่าที่ผมทำได้รู้สึก 10 turn มั้ง ประมาณ 10 turn ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคอนเซปต์ทีมผมให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าด่านนี้มันยากจริง มันต้องมีตัวละครที่ เฉพาะทางนิดนึงอ่ะ มันต้องมีตัวละครที่เฉพาะทางนิดนึง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดๆแล้วกัน มา ก่อนอื่นเนี่ยก็คือ เราต้องเตรียมทีมคาออสเอาไว้ จากการ wave ที่3นะ ก็จะเป็น wave ที่3เนี่ยมันจะเป็นไวเวิร์นใช่ไหม ก็เราต้องเตรียม damage ธาตุไฟเป้าเดี่ยวนะ แล้วก็เตรียมตัวที่ boost แต้มธาตุได้อย่างวินดีสอะไรก็ว่ากันไป เมวี่เนี่ย ถ้าใครมีเมวี่ EX เนี่ย ก็เอามาใช้ก็ได้นะ ถือว่าดีกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของเมวี่ธรรมดาก็พอใช้ทดแทนกันได้เหมือนกัน แล้วก็มีเกลด้าฮาโลวีน อันนี้ก็ใช้ทดแทนกันได้นะครับ บางคนอาจจะใช้โซล่า EX ก็ได้ ก็คือธาตุไฟ4ตัวไปเลย ก็ได้เหมือนกัน ก็อาจจะปลอดภัยมากกว่านะ ในกรณีที่เป็น wave 1 wave 2เนี่ยเราจะใช้ทีมนี้ต่อสู้นะก็คือ ต้องใช้สเตล่า EP ที่2เพราะเขามีโล่กันพิษให้ แล้วก็จะมีตัวปกผลหน้า และSTEX แล้วก็ G Cell ปีใหม่ คือสาเหตุที่ต้องจัดทีมแบบเนี้ยเดี๋ยวต้องอธิบายนิดหนึ่งนะ เพราะว่าที่เราไปลุยเนี่ยมันไม่ใช่ wave เดียวเราลุยกัน3 wave 3ด่านนะครับ ด่านแรกเนี่ยมันจะเป็น จิ้งเหลนไฟ จิ้งเหลนไฟเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมว่ากวนตีนที่สุดในกลุ่มและ คือมันตีแรงแล้วก็บางทีเดี๋ยวก็เปลี่ยนการโจมตีนะครับ แต่เมวี่เนี่ยมันจะเป็นตัวแก้ทางอยู่หนึ่งอย่างนะเพราะว่าเมวี่มันเพิ่มหลบหลีกได้การหลบหลีกเนี่ยมันหลบได้หมดยกเว้นถ้าไม่ตายนะ ก็เดี๋ยวเราจะ buff ไปก่อนนะแล้วก็ให้ตัวเกลด้าฮาโลวีนใช้ skill ที่2เพื่อลดแต้มธาตุไปนะ ถ้าไม่ลดแต้มธาตุเนี่ยเราอาจจะตายได้นะฮะ
攻めるわよ。
ผมว่าติดทั้ง2ตัวนะ โอเคอย่างนี้พอมีลุ้นหน่อย miss โอเค miss เนี่ยแหละ เนี่ยอันเนี้ย perfect แล้วเราก็สลับทีมไป อย่าลืมใส่ symbol ลดแต้มธาตุด้วยนะ ก็ต่อไปเราจะทำการ buff นะก็ให้โปโปน่าใช้ skill 2แอทเทีย1แล้วก็ G Cell ปีใหม่2นะ ก็ buff ไป ต่อไปเนี่ยเราจะทำการ โจมตี นะให้แอทเทียโจมตีธรรมดาไป แล้วก็ให้โปโปน่าใช้ทำให้ตาย G Cell ใช้ทำให้ตายนะ เพื่อที่จะปิดฉาก โอเค wave เนี่ยมันจะยากอยู่หนึ่งอย่างคือมันมีตัวพิษใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ตัวสเตล่า EP ที่2ล่างต้นเนี่ยไอ้ skill แรกอ่ะมันจะมีแจกโล่กันสถานะผิดปกติด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ไปชั่วคราวนะ แล้วก็โจมตีไป เลยแล้วก็ใช้ skill เท่าที่มีนะก็ใช้ไป เอาเป็นว่าโจมตีไปก่อน โอเค เพราะตอนนี้เราต้องโจมตีเพื่อลดเกาะการ debuff ไปก่อนอ่ะ ไม่งั้นเราจะ stack ไม่ได้ โอเค หมดแล้ว การโจมตีของหอยทากปกติจะตีติดพิษนะ แต่เรามีโล่กันพิษอยู่ไง โล่กันสถานะผิดปกติ ต่อมาเราจะใช้ถ้าไม่ตายนะ แล้วก็ ให้ที่เหลือโจมตีธรรมดาไป เลือกตัวที่เลือดเยอะสุดแล้วกัน อันนี้ให้เราตีธรรมดาไปก็ได้นะ แล้วก็ โอเค ตีธรรมดาไป ทีเนี้ย เว็บตรงเนี้ยสำคัญสุด คือหลายคนจะพลาดตรงนี้ก็คือสลับทีมไปเลยใช่ไหม ถ้าสลับทีมตอนเนี้ย ทีมคุณมีสิทธิ์ตายสูง เพราะฉะนั้น ให้ใช้ทำให้ตายของแอทเทีย เราก็สลับทีมไปเลย เมื่อกี้มันติดมึนใช่ไหม ถ้าติดมึนมันก็จะไม่ใช้ไม่ตาย อันนี้มันติดมืนอยู่ไง มันก็เลยไม่ใช้ไม่ตาย อันนี้ถือว่าโชคดีไป เราจะทำการบัฟให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ บัฟให้หมด เรามีหลบหลีกด้วย เราไม่ต้องกลัวเรื่องนี้ มิด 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 แต่ถ้าเกิดมันใช้ไม่ตายขึ้นมา เราก็ชิบหายนะ บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะโจมตีทุกอย่างที่มีนะ
お菓子が足りないわね。アイドルの力見せちゃいます。
ลดแต้มธาตุไป
みんなの声援を力に。
เรียบร้อยฮะ นี่แหละวิธีผ่านภายใน 12 เทิร์นนะ ก็เอาจริงๆ ไอ้เทิร์นตะเกีย ผมพลาดอยู่ turn หนึ่งนะ ก็คือไอ้หอยทากจริงๆมันควรจะเคลียร์ให้หมด2ตัว นี้ผมเคลียร์ได้ภายใน 11 turn ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ก็หวังว่าคงจะเป็นวิทยาทานได้นะ ว่า มันใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะไอ้รอบแอสเทียผมใช้ทำให้ตายกันไว้เผื่อมันใช้ทำให้ตายไง แต่ดันติดมือของไอ้นี่ไว้อ่ะ โปโปน่าดันติดมือของโปโปน่าเฉยเลย ก็โอเค ก็ดี ก็ติดมือของโปโปน่ามันทำให้ใช้ทำให้ตายไม่ได้ไง ก็โอเค ก็เนี่ยเป็นวิธีผ่านด่านของผมนะ ก็ลองทุกคนลองเอาไปทำตามดูเผื่อจะผ่านนะฮะ ทีนี้เหลืออีก3ชั้นนะฮะ ก็หวังว่าจะใช่ป่าวะ4ชั้นเหลืออีก4ชั้น เหลืออีก4ชั้นเนี่ยก็จะ หมดแล้ว30ชั้นนะ ก็ เอาไว้ดูในคลิปหน้าแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ